สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทศพรตาทิพย์ หลายท่านนะครับก็รู้จักผมในนามโหรทศพรหรืออาจารย์ทศพรตาทิพย์ จนวันหนึ่งในชีวิตของผมเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือได้มีโอกาสมาทำเรื่องของสมุนไพร หลายท่านอาจจะสงสัยว่าสมุนไพรผมที่ทำเนี่ยมีกี่ตัวแล้วก็มีอะไรบ้าง แล้วรักษาโรคอะไรบ้าง นะครับประวัติความเป็นมามันเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ ผมก็จะ มาบอกกล่าวท่าน ผู้บริโภคหรือว่าพี่น้องประชาชนหรือว่า คนที่มีความสนอกสนใจเรื่องของสมุนไพรหรือว่าติดตามเรื่องของอาจารย์ทศพรมานะครับว่ามีสมุนไพรกี่ตัวแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างจน เกิดการค้นคว้าสมุนไพรที่ดีที่สุดในเมืองจีนจนได้ชื่อเกร็กคู นะครับเป็นสมุนไพรจีนที่ณวันนี้นะครับก็ถือว่าได้รับความนิยมจากผู้บริโภคหรือว่าพี่น้องประชาชน มากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นผลงานที่บอกจริงๆว่าผมภูมิใจมากแล้วก็คอนเซปต์ที่ผมสร้างยาเกร็กคูขึ้นมาก็คือสมุนไพรกตัญญูนั่นหมายถึงว่าผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะตอบแทนบุญคุณของพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนอาจารย์ทศพรไม่ว่าจะเป็นร้านยาโหรทศพรหรือ ในการทำกิจกรรมใดๆเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร นะครับถือว่าหลายปีมานี้สมุนไพรของร้านยาโหรทศพรโด่งดังไปจนถึงเพื่อนบ้านนะครับแม้กระทั่งอเมริกาอังกฤษเยอรมันก็ยัง รับประทานยา ของโหรทศพรวันนี้ ผม ยังมีความภูมิใจเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรแล้วก็นำเสนอให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้มีโอกาสได้เลือกรับประทานยาสมุนไพรที่ดีที่สุดในเมืองจีนแล้วก็ที่เมืองไทยณวันนี้ครับ มีการเรียกร้องมากมายว่าอาจารย์ทศพรทำยาเกร็กคูแล้วเนี่ยยาบำรุงร่างกายหรือว่ายาช่วยเรื่องของสุขภาพแล้ว ถ้าเกิดผมป่วยเป็นโรคเฉพาะล่ะ นะครับเกร็กคูนี่จะรักษามวลรวมนะครับใครที่เป็นเบาหวานแบบชนิดว่าไม่ ไม่รุนแรงมากนะครับก็กินเกร็กคูตัวเดียวก็ลดได้ใครที่เป็นความดันก็สามารถลดได้ใครที่สุขภาพไม่แข็งแรงนะครับหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการหย่อนสมรรถภาพหรืออวัยวะบางอย่างที่มันเสื่อมไปเกร็กคูตัวเดียวช่วยได้ แต่คนที่มีปัญหาสุขภาพที่หนักๆอย่างเช่นเป็นระยะเวลาติดต่อกันหลายปีนะครับอย่างเช่นโรคฮอตฮิตหรือว่าฮิตฮอตสมัยนี้ก็คือโรคเบาหวาน หายารักษาก็ไม่ได้นะครับสมุนไพรหลายตัวออกมาเยอะแยะมากมายทานเข้าไปแล้วก็ยังไม่ดีพอ นะครับก็เรียกร้องว่าอาจารย์ทศพรฐานะที่เป็นผู้บุกเบิกเรื่องของสมุนไพรแล้วก็มีความเข้าใจเรื่องของสมุนไพรนะครับ อยากให้ทำยาเบาหวาน นะครับผมเองก็ นะครับก็คือเนื่องจาก เราอยู่กับวงการนี้มานะครับและมีความเข้าใจและก็พัฒนาเรื่องของสมุนไพรมานาน ท่านผู้ชมครับกว่าจะได้อย.แต่ละตัวนี้นะฮะต้องใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า3ปีขึ้นไป นะครับต้องตรวจสอบเอกสาร ต้อง พยายามค้นหาชื่อวิทยาศาสตร์สมุนไพรมีการทดสอบทดลองกันอยู่หลายปีทีเดียวนะครับจนวันนี้ผลิตภัณฑ์ของโหรทศพรทุกตัว ผ่านอย.หรือว่าผ่านคณะกรรมการอาหารและยาประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ยังต้องผ่านอย.ของต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งฉะนั้นการการันตีตั้งแต่ต่างประเทศยันเข้ามาเมืองไทยเนี่ยก็เป็นที่ทราบอยู่ว่าต้องมียาที่มีคุณภาพ เป็นยาที่ดีถึงจะ นำมาจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนได้วันนี้ผมก็เลยนะครับ พูดที่เรื่องของเบาหวานก็คือแพนทูร่านะครับเป็นสมุนไพรที่ผมนำเสนออีกตัวหนึ่ง นะที่นอกจากท่านทาน เกร็กคูแล้วนะครับก็คือเป็นยาพื้นฐานแล้วเนี่ยท่านผสมผสานด้วยแพนทูร่า สมัยในอดีตกินกันเป็นกำๆครับ วันนี้ผมพัฒนานะครับด้วยเขาเรียกว่าเป็นสูตรสมุนไพรที่สกัดนะก็คือเราใช้สุดยอดของตัวยาที่เอาง่ายๆว่าไม่ต้องมีกากนะครับมีแต่คุณภาพล้วนๆก็คือสกัดทั้งหมดก็คือเป็นแพนทูร่าตัวนี้ครับใครที่มีปัญหาเรื่องเบาหวาน นะครับเรื่องของที่เป็นหนักๆรักษาไม่ได้เบาหวานไม่ลงนะครับก็แพนทูร่าทานควบคู่กับเกร็กคูตัวนี้ก็คือเช้า1เม็ดแล้วก็เย็น1เม็ดเท่านั้นเองครับรับประทานวันละ2เม็ดนะครับก็เป็นสมุนไพรที่ ต้องเปิดตัวเปิดใจกันเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจากที่ผมเอาไป ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่า ญาติๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวานที่รักษาไม่หาย รับประทานแล้ว ได้รับความชมเชยมามากเลยนะครับก็ทนกระแสการเรียกร้องไม่ได้ก็วันนี้ผมก็นำเสนอเรื่องของ แพนทูร่านะครับเกี่ยวกับเบาหวานนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเกร็กซี่ ตัวนี้นะครับตอนที่ผมจัดงานสัมมนานะครับก็เชิญพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมนะครับแล้วก็แจกไปคนละแผงเท่านั้นเองนะครับก็คือใครที่มีปัญหาเรื่องเกาต์ปวดเมื่อยนะครับรูมาตอยนะครับและที่สำคัญเนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกทับเส้น ที่แก้ไขไม่ได้ทานเกร็กคูแล้วก็ยังทุเลาลงแต่ว่ายังไม่ดีพอ ต้องทาน เกร็กซี่ควบคู่ไปด้วย นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นสมุนไพรที่ใช้ตัวยาที่สกัดทั้งหมดนะครับวันนี้ตัวเกร็กซี่เนี่ยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าตอบโจทย์คนที่เป็นโรคเกาต์ แล้วก็ปวดเรื้อรังนะครับก็คือทานเกร็กซี่เช้าเม็ดเย็นเม็ดเท่านั้นครับ นะก็ภายใน3วันเนี่ยท่านก็จะรู้ว่า ร่างกายของท่าน เปลี่ยนแปลงไปนะครับด้วยสมุนไพรหลายท่านบอกเอ๊ะทำไมสมุนไพรถึงมีสรรพคุณหรือว่าออกทำให้การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราเร็วขึ้นอันนี้ต้องเรียนจริงๆว่า ผมใช้สุดยอดของตำนานเมืองจีนนะครับ แล้วก็สุดยอดของวิชาสมุนไพรก็คือใช้สกัดทั้งหมดเลยทำให้มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับเป็นยาที่มีความละเอียดมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับตอบโจทย์คนปวดเมื่อยคนเป็นโรคเกาต์ได้ครับ ขอแนะนำแก๊กซี่ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสำหรับท่านชายอาจารย์สมพรมีโอกาสได้พูดคุยว่าเอ๊ะ ถ้าฉันเนี่ยทำงานออฟฟิศทำงานโรงงานเนี่ย มีปัญหาเรื่องการกั้นปัสสาวะ และสุดท้ายเนี่ยพอกั้นมากๆก็คือเขาเรียกว่า ทำให้กรวยไตอักเสบหรือ ท่อปัสสาวะอักเสบนะครับสำหรับผู้ชายก็คือต่อมลูกหมากอักเสบหรือว่าต่อมลูกหมากโตนะครับลามต่อไปก็อาจจะไปเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรไปได้หรือว่าปัสสาวะกระปิดกระปอยนะก็คือเหมือนกับกั้นปัสสาวะไม่อยู่กระปิดกระปอย อาจารย์ทำยาไหมนะครับอยากให้อาจารย์ออกยาเหล่านี้มาก็คือเพื่อที่จะ ตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบปัสสาวะนะพูดกันง่ายๆถ้าเกิดสำหรับผู้ชายอีกอันหนึ่งก็คือว่าคนที่เวลามีเพศสัมพันธ์แล้วหลั่งเร็วอะไรต่างๆเหล่านั้นว่าเพราะอะไรเพราะต่อมลูกหมากอักเสบหรือว่ามีปัญหาเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการหลั่งอสุจิได้เร็วขึ้นด้วยนะครับเราจะหาวิธีแก้ไขยังไง นะครับวันนี้เราก็นำเสนอผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีนแท็กก้า ตัวนี้นะครับจะรักษาโรคต่อมลูกหมาก 100% นะครับ นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบปัสสาวะด้วยนั่นก็หมายถึงว่าเป็นยาสมุนไพรที่ทานได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย นะครับแต่ว่าวิธีการรับประทานก็คือเช้าเม็ดเย็นเม็ดเท่านั้นครับ นะก็คือจริงๆแล้วทำไมอาจารย์ทศพรถึงตอบโจทย์คำว่าสมุนไพรกตัญญูก็คือผมจะทำนอกจากคุณภาพยาที่ดีแล้วเนี่ยก็จะทำราคาที่ สามารถที่จะซื้อหากันได้ราคาถูกๆไม่ต้องควักกระเป๋าเยอะๆนะครับแล้วได้ยาที่มีคุณภาพที่ดีครับอันนี้ก็แต่ว่าสำหรับท่านชายที่นกกระจอกไม่ทันกินน้ำเนี่ยนะครับที่เขาบอกกันเนี่ยท่านต้องทานคู่นะครับ คู่นี้ต้องทานคู่กัน นะครับก็คือทานแท็กก้าคู่กับ เกร็กคู นะครับแท็กก้าเช้าเม็ดเย็นเม็ดเกร็กคูตอนเย็นหนึ่งแคปซูลครับ ก็จะทำให้ท่านมีความสุขสมบูรณ์แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะต่อมลูกหมากก็ดีนะครับระบบปัสสาวะของท่านหญิงก็ จะสมบูรณ์ไปด้วยนะครับก็เป็นยาสมุนไพรที่บำบัดแล้วก็รักษาโรค เหล่านี้โดยตรงนะครับถามว่าวันนี้ยา3ตัวนี้นะครับอันนี้ผมเพิ่งเปิดตัว3ตัวนะครับก็คือมีต่อมลูกหมากมีโรคเกาต์นะครับแล้วก็มีเบาหวาน แต่ก่อนที่จะออกมาเป็นยาอย่างนี้ได้นะครับก็มีการทดสอบทดลองตั้งแต่ต่างประเทศนะครับจากประเทศไทยสำหรับอย.ไทยก็ไม่ต่ำกว่า4ปี นะครับสำหรับต่างประเทศเนี่ยนะครับก็คือกว่าจะออกมาเป็นยาได้เนี่ยนะครับเพราะกฎหมายต่างประเทศหรือว่าประเทศจีนเนี่ยเรื่องของ